มาค่ะ มากวาดหิมะ
เริ่มจากบันไดก่อนเนาะ
ที่ บันไดก่อนนะคะ รอพ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่มาช่วย กวาดไม่ไหวหรอกค่ะ เยอะหนามากแล้วก็เยอะจะท่วมบ้านท่วมบันได
เห็นเป็นแบบนี้
เห็นแบบนี้หนักนะคะเนี่ยหนักเหมือนน้ำเลยนะคะเหมือน
หนักคือจังน้ำเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเบาเด้อ
กับเราหิ้วน้ำยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
หิวน้ำหนัก
กวาดไม่ไหวหรอก
จังใดก็หนักคือจังนั้นล่ะ
เหนื่อย ทำ3-4
บ่ไหวดอก
ไอ้นี่เนี่ยหิ้วอย่างเงี้ยเหนื่อยเหนื่อยแล้วไม่ไหว
เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ หนักหนัก
มันลื่นนะคะเนี่ยปกติแกจะเอาเกลือมาโรยพอกวาดเสร็จต้องไปเอาไม้กวาดไอ้นี่มากวาดด้วยนะคะ เมื่อกี้ใช้ เขาเรียกอะไรฮะบ้านเราเรียกอะไรสปอร์เด ตักเฉยๆใช้พลั่วใช้พลั่วตักเฉยๆมันไม่ออกมันไม่หมดค่ะมันเย็นแล้วมันก็เกาะมันแข็งตัวแล้วมันเกาะ ไม่งั้นเราจะลื่นนะคะ มันแข็งตัวกันมันจะจับไอ้บันได ก็เลยต้อง มากวาดออกซะก่อน ถ้าไม่กวาดเวลาเราขึ้นลงบันไดเดี๋ยวเราก็จะลื่น พ่อใหญ่แกไปใส่ชุดวอร์มอยู่ไปแกไปใส่ชุดเลยชุดหมีอยู่มั้ง เดี๋ยวเรากวาดรอแกก่อนแกตัวแกเองแกก็ทำไม่ไหวนะคะมันเยอะกวาดแป๊บเดียวมันก็เหนื่อยแล้วค่ะมันเหนื่อยมากเลยอะ เหมือนกับเราตักดินยังไงอย่างนั้นเลย แกมาแล้ว แกมาแล้วแกจะมาช่วยทีเนี้ย พัวมันก็ใหญ่ด้วยนะมันก็หนักด้วยเป็นเหล็กด้วยนะนั่นน่ะแต่ไอ้ที่เราถือนั่นมันเป็นแบบพลาสติกค่ะก็ยังดี ก็เลยบอกแกว่าคราวหลังให้แกซื้อ ที่มันเป็นอันเล็กๆหน่อยที่เราถือได้หน่อยเราเป็นผู้หญิงเราถือหนักเราก็ช่วยได้แค่นี้ แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะหาซื้อมา
Du musst noch mal
แล้วแกบอกว่า
Spar det.
ตรงนี้
Nee, nästa gång köpa spade som morgon också.
ค่อยๆ ค่อยทำทีหลังก็ได้ให้ไปทำทางเข้าบ้านตรงหน้าบ้านที่รถเกรดมันมาเกรดแล้วมันเป็นคูตรงทางเข้าอ่ะ รถเข้าไม่ได้เลยแล้วแกทำคนเดียวแกก็ทำไม่ไหว แกบอกว่าตรงนี้ทำไว้แค่นี้ก็พอแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวจะไปตักออกตรงประตูเข้าบ้านน่ะ
Ja.
พอมันไถ
Men i alla fall om du
รถของอำเภอนะคะรถเกรดหิมะของอำเภอมันมาไถยาวไปเลยมันไม่กวาดออกให้เราอ่ะมันก็เลยเป็นคูเหมือนปั้นคูคันแทนาเลยแหละ เดี๋ยวจะไปทำตรงนั้นก่อนตรงนี้เอารอไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็ละลาย